สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ อยู่กับผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพามา เปลี่ยนซัมเมิร์สใหม่ครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม เนื่องจากว่า เมื่อตัวเก่ามันมีปัญหานะครับ ก็ได้ หรือหรือขึ้นมาครับคุณพ่อครับ ตอนนั้นก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะครับผม หรือมาแล้วผมก็เอาไปบ้านนะครับผมเอาไปซ่อมเนาะครับผม แต่ก็ยังบ่ทันได้ซ่อมให้เพิ่นดอกครับผมก็สร้างตัวใหม่มาให้เพิ่นเนาะครับผม อันนี้ก็ราคา ก็ย่อมเยานะครับผม แต่ผมสิโบบอกนะครับว่าจักบาทจักบาทเนาะครับผม นี่ครับยี่ห้อเพิ่น ตา สิงโตนี่นะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ เดี๋ยวผมทำการต่อสายไฟก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิแกะตัวนี้ออกมา ต่อสายไฟเนาะครับผม ไปเปิดเบิ้งของไม้พร้อมกันเลยครับผม แกะเหนียวมากครับผม ระวังมันบาดมือครับ มันเป็นอ่า สังกะสีครับผมตัวนี้ มีอยู่สี่หู เนื้อครับผม มันมีอยู่สี่หู <coughs> คุณพ่อไปใส่นอกมันนี่เนาะบ่มาเป็นตากล้องให้เนาะ ครับผม ของไม่เอี่ยมเลยครับผม ยากเนาะ อ่านี่พี่น้อง นี่ครับหน้าต่างเพิ่น นี่ โอ้ยังกูเลยครับผม งามขนาดครับผม เตรียมภาพเลย เพิ่นเขียนว่า โซล่าท่านว่า โซล่าปั๊ม ห้าสิบ ถึงสองร้อยโวลต์ ดี ซี ครับผม ใส่ครับ โซล่าเซลล์นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการต่อสายเนาะมันดีสวย เสียบนี่เข้าไปก่อนครับผม ท่อหดตัวใหญ่ เอาไว้ถ้า ใส่ด้านนี้ก็ได้ครับ ด้านนั้นใส่ยาก เดี๋ยวผมก็ติดต่อสายเนาะ เดี๋ยวถ่ายผมต่อสายกันพี่น้อง ต่อแล้วแล้วผมจังสิมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกรอบหนึง โอเคครับ สีบ่มีตรงกันจักอันพี่น้องเอ้ย เบิ่งสีอันนี้เนี่ยล่ะ บ่คือกันจักแม้แต่สีเดียวเลย อ่าเขียวเป็นยู ยูผมสิกำหนดสีน้ำตาลเป็นยูนะครับผม ยู อ่า สีเหลืองเป็น วี นี่ วีนะครับผม วีผมสิเอาตัวนี้สิเอาสีขาวเป็น วี แล้วก็สีดำเป็น ดับเบิลยู นะครับผม มันบ่เข้ากันจักตัวเดียวเลยครับผม อยากติดต่อที่ละตัวครับผม นี่ยู ถอดไว้ครับอาจจะได้ใส่เอาไปใส่ไม้ไม้พุ่นในเพิ่นนะครับผม <coughs> เอาปอกใส่ครับพี่น้อง ปอกฉนวน ทอหดครับผม ทอหดเป็นแถมมากอันใหญ่ใหญ่ เข้ากันบ่ได้ครับ ผมก็เลยได้ใส่ทอหดของผมเอง เอาทอหดสวมเข้าไป กำหนดสีน้ำตาลเป็น U U ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวผม ทำการต่อกันนะครับผม มันที่โดน บริไทยทำให้เบิ้งด้วยครับผม เดี๋ยวแกะตัวนี้หาอะไรครับผม หาเป็นแถมอะไรอันอันไหนมาเนี่ยเนาะครับผม กล่องควบคุมนี่ครับผม กล่องควบคุมเนาะ มีอหย่างแถมมาเนี่ยเนาะ ละเป็นลายมือแล้วครับผม งามตัวนี้ตัวที่สร้างของมาได้ มันติดวันเสาร์วันอาทิตย์ครับผมติดงานวัน ร้อยกระทงพร้อม เลยบ่ได้ เหลี่ยวจักเทีย แถมอะไรมามั่งเนาะ โอ้ แพ็คมาอย่างดีเลยครับผมนี่คู่มือการใส่งาน นี่ไม่ต้องไปสนมัน นี่ เนี่ยเพิ่นแถมมา เทปพันเกลียว เทปธรรมดาม้วนหนึ่งกับเทปกันน้ำ แล้วก็สิมีฉนวน ท่อหด ลูกร้อยตัวหนึ่ง แล้วก็สิมี อ่าเพิ่นเอิ้นหยังหกเหลี่ยมตัวหนึ่ง รุ่นนี้บ่ได้แถมอันนั้นมากครับ บ่แถมไขควงมากครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ กล้องครับผมโอ้ยางโก้เลยครับผมกล้อง งามขนาดเลย อุ้ยโอ้ปัญหานครับผม งามงามเป็นของรุ่นใหม่ครับผม โอเค เดี๋ยวเอาอ่อน เอาชุดนี้ไป ใส่งานกันครับผม มันจะได้ใส่เทียบกันน้ำเนาะครับผม เดี๋ยวขอเวลา ขอเวลาต่อกันนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวมันสิ โดนไปครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน แผงควบคุมใหม่เพิ่นน้ำเนาะครับผม นี่ของเก่า เอาออกครับผม เอาของใหม่เขาแทน ให้มันเป็นของรุ่นเดียวกันเนาะครับผมยี่ห้อเดียวกัน โอเคครับ ติดตั้งแผงเรียบร้อยของสายครับมัน สายน้ำตาล U W เขาน้ำตาลน้ำตาลเขา U เออเขา U W ตัวนี้
กลาง
U นะครับผม อยู่ไลอยู่ไล
ของนายช่างก็ดีแล้ว
นี่หน้าเป็นตากล่องมันนี่ ตากล่องรุ่น ใหม่ไฟแรง อันนี้สีขาวอยู่กลางครับผมตัววี จำเอาครับผม สีน้ำตาล W เอ้ย น้ำตาลเพราะว่าดำ เม็ดหลายน้ำตาลต่อไปแล้วยังสิมีน้ำตาลอีกเส้นหนึ่งอยู่ ฮือน้ำตาลสองเส้น เรียบร้อยทั้งสามเส้น เดี๋ยววัดไฟไป ลืมที่วัดไฟพี่น้องเออ ปรับโอมไป ติดๆครับผม มันว่ามันที่ขึ้นบ่ก่อนที่ที่ย้อนลงบ่ มือนั้นทำงานผาดครับผม โอเคครับ โอเคครับ ได้ทั้งสามเส้นครับ ได้แล้วก็ปิดไว้
ลงไป ตะกี้ไปอยู่ในปลัดทะเล
ลงเสมอครับท่านผู้ชม ของไม่ครับผม อ่ะย้อนลงไปเลยคุณพ่อ ไปบ่ครับหนักเด้ของไม่หนัก
จุ่มจุ่มเอาไว้ครับ
ของไม่หนัก
ค่อยๆโลสโล
slow slow
โลสโล
slow motion ต้องจับกี่สิพอ
ผม
มันวนคล้องกันติ
ตัวนี้
มันหวันกันติ
ดีๆ ปกครองดูหรอ
อืมมันคล้องกัน
บ่ลงเตะ
มันสอดมาเนี่ยถ้า
มันคล้องกัน
แสดงว่ามันคล้องกันเลยเนาะ
สอดกันพอ
ต้อง ถอดใช่ไหม
ถอดคนถอดขึ้นมาจังน้อยดู
ถอดเกี่ยวไหม
ขึ้นมาใหม่ติ
ดึงขึ้นมาไหมดู
มันเกี่ยวกันอีท่าได้
มันเกี่ยวกันแบบใดหรอ
เสียกเกี่ยวกัน
เกี่ยวมันเกี่ยว
เกี่ยวกัน
ตรงเชือกตรงมากขึ้นนี่ขึ้นนี่ไปไปเรื่อยๆ
ลมลงกันเถอะลมลงกัน
ครับ
ลมลงกัน นั่นมา มาทางนี้ถือว่าพอ โอ้สายไฟพอ
สาย
สายไฟสายไฟ นี่นี่
มีสายไฟ ข้างนี่ จงอื้อนี่จงจงจงละแม่นดูเขาอื่นแบบนั้นละ พวกกล้วยพวกกล้วย
กันเตียงเพิ่นก็เอิ้นควงมาติ
อืม
ถึงน้ำแล้วพอ ตั้งโจกรถ
เอาน้ำอยุดตื้นอยู่ตัวสั่น
อืมน้ำอยู่
เออ ได้ท่อนเดียวกับพ่อน้ำเลยติ
แมน
มันบ่เลิกตัวละ
อืมไงว่าน้ำลายอยู่เด้นี่
พ่อจับไว้ก่อน
ลำบาก
โอ้มันจะได้จับทอนะอะไรแท้ เอาพ่อมากำทอทั้งนี้นี่ก็ได้ครับผม
ทำ จับเขาเลย
มัดเลย
ทั้งนี้ได้มั้งทั้งนั้นดิ
มาโลด เออเออ ไปเลย
เอา
โอ้ทำได้สบายเลย
เอาเสียกไว้น้ำ
มัดเลยมัด
สบายมาก
จับเสียกไว้น้ำมือหนึ่งครับ
เลย
ครับผม
นี่จับไป โต ท่อสอง
ตอนที่สอง
เออหัวใจเกี่ยวให้ดีเนาะ
เพราะมันมันติดบันไดครับมา
ใจเกี่ยว
ปีนเกลียว
ปีนเกียร์แล้ว
บ่ตรง อืมได้แล้วป่ะ
อืม
เอาเอา
อืม อืม
อืมบ่ได้ป่ะ
เดี๋ยวกลับอีก
คือยัง
เอาอีก
โอ้เปียมองมัน
มีแล้ว
โอ้เป็นแบบนี้
อืม
ไว้
อืม
พ่อ ลืมคล้อง
คล้องแบบใด
ของ
ลืมยักตรงนี้เดี๋ยวขอสองเขายักเนาะ
รักตัวนี้
อย่าลืมยักแล้วขอสอง
เอาลงไปรถ
ยักอัน
ยัก
ยักเสียกติ
ยักเชือกตัวนี้
แอนบ่เป็นหยัง
เอาคือว่ายาขันครับ
บ่เป็นหยัง
อืม
จับไว้พอ
มาขอจับเองเสียก อืม ใส่ทั้งหมดกี่ทอนี่
อ่ะปล่อย
ปล่อยสายลงไปเรื่อย
ปล่อยไปเรื่อย ปล่อยไปเรื่อยๆ
เออเออ
ทั้งหมดเก้าท่อนบ่พ่อ
จะก่อน
เก้าท่อน
เก้าเนาะ พอ
เออ
จับยักไว้ก่อนมัน
พอ
พ่อดึงทอไว้เด้อ
อยากไว้ครับ
พอ มัดเสียกไว้นะพ่อ
เดี๋ยวอย่าเฝ้ายัก
เดี๋ยวไปแล้ว
โอ้
อย่าเฝ้าเอ็ดเตีย
แล้วก็
ยักเสียกพร้อมเออ
อืม เอามาจับไว้
อ่ะคันขึ้น
จากตัวนี้ไปก็แล้วตัว
อืม
หมุนตัวนี้ใส่ก็แล้วตัว
อืม
ท่อนที่สาม มือนั่นมือนมือนมันถือกน้ำไหม
อืม
อ๋อ
ต้องใส่น้ำมันเรื่อยมันก็รอลื่นเนาะ
อ๋อ ไหมก็
ปล่อยเนาะ ปล่อยวะ
จับบนบนครับ
ที่
มันจะได้อันนั้น
โอ้
มัด
มันคอยโบไหลลงข้างล่าง
สาย เออ สายไฟค่อยบ่ไหลอืม
ครับ โอเคครับปล่อยเลย นี่แหละนับไปนับมาเมื่อนั้นนับแล้วแล้ว ข้าตะคุยกันจะทอนหลังหือว่าสันวะ
จักเลี้ยว
โอ้ยมันจำไม่ได้แล้วข้าตะคุยกัน
จักเลี้ยวจำไม่ได้แล้วเนาะ
เอาขึ้นมานับไหมสะดอก
จอด
จับไปเพาะ
หยุดไปก่อน
มันมียักษ์ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว ยัก
จับไปเด้อ
ยัก อ๋อ
โอเค
ครับ เดี๋ยวนะ
เกี่ยวที่ก็ได้นี่
พูดรู้ เกี่ยวพูดรู้
ท่อนที่สี่
ครับ
อันที่สามไม่ใช่เหรอ โอ้ท่อนหนึ่งอันแรก อันสองอันสามอันสี่เอออันสี่
เคยนับไว้เบิดแล้วเนาะ นับแต่มือเอาขึ้นที่แรกมือแรก หย่อนลงไปอุ้ยลืมนี่
ย้อน
สายเกี่ยวสายน้ำเออ ทั้งหมดเก้าท่อนแต่
ปล่อยนี่ ตึงตึงตึงนี่ไปไป อ๋อท่อนสุดท้ายท่อนที่เก้า ปล่อยลงไปเลย มีหัวด้วยตัวนี้ เอา ที่ต้นพริกคุณพ่อ
แล้วมันจะพลิกพลิกทางมัน ดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว หยิบขอปุ๊ ครับ จับไว้พ่อผมยักก่อน จับไปเด้อ ครับ จับดีๆมันจะหลุดลงไป ไปก็พอเด้อ หักแรงหน่อย ตะวัดมา นี่ตะวักไว้พร้อมครับผม
ครับ
กันหลุด
ครับ
นี่เอา ไปไปเลยพ่อ
พอเนาะ
ครับผม หมุนเห็นถือทางรถบัง โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสอดหูเสียบมันทั้งนี้ เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดน้ำ สอด เสียบเล่าก่อน เดี๋ยวผมไปเปิดน้ำแล้วมึงครับผม ปั๊มเอาปั๊มลงมันที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์ทดลองครับผม มีไฟเขาครับ off ไปสั่นเอาเขาเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับผม on ไฟขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโวลต์ ไปเบิ่งทั้งปั๊มน้ำมันครับผมว่าน้ำที่ไหลบ่ ไม่น
อืมพูดบังแห้ง
ไหลจาก
ไหลอย่างแห้ง
เลย
กากอ่ะ
เลยครับผม
พูดเลย ฮะ
เย้
Yes! <laughs>
น้ำไหลอย่างแห้งเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห
โอ้โห
แรงมากเลยครับ
น้ำเยอะจังแรงมาก
เดี๋ยวผมปิดไปก่อนครับผมเพราะว่า
น้ำใส
ตรงนี้ยังไม่ทันได้แล้วครับผมมันเปียกเปียกเนื้อผม
น้ำใสมากเลย
เสียงไหนเนาะ คิดจะอยู่กันแล้วตัว
เปิดตะกี้น้ำไหลแห้งขนาดครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเปิด ไอ้เพื่อนใส่น้ำครับผมหลายมือแล้วเพื่อนบ่ได้หดผัก ผักเหี่ยวเบิดอรด นี่กล้องไม้ครับผมสุดยอดครับผมผลน้ำไหลแห้งขนาด คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่หรอครับผม พูดอะ ไหลจกๆเลยครับผมเต็มทอเลยขนาดแดดบดได้เนี่ยครับผม คุณพ่อยิ้มเปื่อยๆแล้วครับผม
ยิ้ม
<laughs> บ่ได้อัน บ่ได้อันตักน้ำหดผักให้เมื่อยแล้วครับผมบาน
เดี๋ยวนี้ก็ต่อไปพุ่นเลย
ฮาดบ่หงพ่อพูดอะ
เอา น้ำบ่อันนั่นเด้พ่อ
พูดอะ
น้ำบ่จางเด้
บ่
พูดอะ
เออ
เพิ่นมาหงต้นนี้ครับผม <laughs> หลายคักหลายแน่ป๊าด
น้ำเทพน้ำบ่จางแต่ว่ามันกินกินบ่ได้เขาต้องเอาเขา
โคตรเหลียแท้ โอ้ไหลแห้งโจกๆเลยครับท่านผู้ชมพูดอะ โอ้ได้การได้การ โอ้โหสองต้นกระดกขนาดครับผมเต็มข้ออันเนี้ย ครับผมสำหรับคลิป ติดตั้งซัมเมิร์ บ่อน้ำบาดาลของคุณพ่อสุเทพนะครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเฮาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ